Chainsaw Man Devil's Heart วิธีการเล่นเกมนี้ เริ่มจากการที่แกนั้นไปรับ quest ทำความสะอาด What?
What the dog doing?
คือกูต้องทำความสะอาดก่อนเหรอ หรือว่ายังไง หลังจากนั้นนายจะสามารถซื้ออาวุธที่นายเลือกได้ เอาอาวุธนั้นไปฆ่าปีศาจและทำ quest เกี่ยวกับปีศาจเพื่อที่แกนั้นจะได้ level up เอา skill point มาอัปเกรด your skill tree and blah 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 สรุปให้ฟังเป็นภาษาคนนะครับ คือเกมแนวเก็บเวลคล้ายๆวันพีซแต่นี่คือ Chainsaw Man ใช่ Oh my god Chainsaw Man เดี๋ยวนะกูจำได้ว่ากูแต่งตัวดีกว่านี้หรือเปล่า กูแต่งตัวแบบนี้ และนี่อะไรเนี่ย Chainsaw Man By the way โอ้คุณเห็นเสื้อที่เดนจิใส่หรือเปล่า ใช่นี่คือเดนจินะครับทำไมเดนจิเวอร์ชันนี้ถึงใส่เสื้อเท่จังเลย เขาซื้อเสื้อนี้มาจากไหน เดี๋ยวผมจะบอกคุณให้ เขาซื้อเสื้อมาจากกลุ่มผมเอง ถ้าเกิดคุณอยากจะได้เสื้อวงเท่ๆนะครับวงมาคารอฟที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง คุณสามารถไปซื้อได้ครับผมซื้อทั้งหมดนี่เลยนะครับ ใช่เอาเงินมาให้กู <sighs> โอเคเดนจิสบายใจแล้วนะครับ เดนจิได้ค่าโฆษณาจากผมเว้ย เพราะว่าเขานั้นเป็นนักล่าปีศาจสุด broke เอาละเดนจิคุงเรามารับอาชีพต่อไปกันเลยดีกว่า อาชีพทำความสะอาดพื้น ให้นายช่วยทำความสะอาดเลือดหน่อยได้ไหม พวกเขาเพิ่งที่จะฆ่าปีศาจไปนี่เอง ฉันกำลังพักอยู่ แล้วเดี๋ยวฉันนั้นจะจ่ายเงินแกเอง เดี๋ยวนะกูเป็นนักล่าปีศาจแล้วกูยังต้อง <laughs> มาแบบขัดพื้นอีกเหรอวะ โอเคผมรู้เลยนะครับว่าตอนนี้เดนจินั้นจนจัดนะ เอาละได้เวลาทำความสะอาดแล้วหนุ่มน้อย กด E Amazing ไปเลย ว้าว นี่แหละคุณผู้ชมครับ full time job กู รอเดี๋ยวนะจ๊ะ ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย กูนักล่าปีศาจ กลั้นใจไว้เดนจิ อีกไม่นานแกจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เรียบร้อยเสร็จ quest เลย ได้เงินมาเท่าไหร่นะ 75 บาท อยากจะทำ quest นี้ต่อไปไหม No ผมไม่เข้าใจเว้ยทำไมเกมนี้มัน lag จังวะ คือคอมกูมันกระจอกขนาดนี้เลยเหรอวะเอาจริงๆภาพมันก็ไม่ได้สวยแบบว้าวอะไรขนาดนั้น แต่คอมผมมัน lag อะเฮ้ยพ่อหนุ่ม รู้หรือเปล่าเขาไปซื้ออาวุธกันที่ไหน เดนจีถามเหรอซื้ออาวุธไหน แกนะแกต่อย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 อ้าวไม่ตาย เกินไปตายให้กูเหอะ อย่างนี้มันทำให้กูดูอ่อนแอเกินไปละแกใช่ไหมคนขายอาวุธ ใช่หรือเปล่าโอ้โหหน้าแม่งสุดแซดคุณผู้ชม อันนี้เป็นภารกิจที่เขาให้เรารับนะครับ400 เยนถ้าเราฆ่า3ตัว3ตัวนั่นอยู่ไหนน่าจะเป็นเจ้าหมอนี่เปล่าวะ ใช่ เป็นปีศาจคุณผู้ชมครับเป็นปีศาจ beetle เหรอ Oh my god เป็นไงล่ะโดนต่อยเลยระวังตัวไว้อ้าวอ้าวเลือดสาดเลย แกนะแก โอ้ my god กูต้องไปซื้ออาวุธจริงๆแล้วเนี่ยขอโทษครับบ้าจริงๆเลยอะ มันตามมาเรื่อยๆคุณผู้ชมผมควรทำไงดี สู้สุดใจ กูตาย อย่างนี้กูตายมีเพลงสุดมันเปิดออกมาด้วย Shop อยู่ตรงนี้ Guys look at that shop อยู่ตรงนี้ Stop หยุด lag เกมกูเข้าเซเว่นเลยโว้วดูนี่ ซื้อมีด150โอเคผมคิดว่าเราได้เวลาไปฟาร์มก่อน Alright guys ตะกี้ผมไปทำงานมาแล้วตอนนี้เงินผมพอแล้วผมจะซื้อคาตานะ สุดยอดเลยอาวุธเล่มแรกของฉันเอาละได้เวลารังแกคนที่อ่อนแอกว่าส่วนตรงนี้มันเป็นอะไรวะมันเป็น game pass ที่ผมซื้อไปหรือเปล่ามันจะพยายามบอกผมนะครับว่าหัวใจของปีศาจมันอยู่ใกล้ผมหรือเปล่ามันเป็น game pass ที่ผมซื้อไปไว้ในราคา 2,000 Robux อารมณ์มันคล้ายๆกับวันพีซละมั้งถ้าเกิดเราได้หัวใจปีศาจมานะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะมีพลังพิเศษนั่นเองแล้วผมจะรู้ได้ยังไงอะว่าผมนั้นเริ่มเข้าใกล้ไอ้ผลปีศาจของผมหรือยังต้องเรียกว่าหัวใจไม่มันอยู่ไกลกว่าเดิมโอ้ ทำไมมันยิ่งเดินหายิ่งไกลโอเคกูไม่หาละช่างแม่งผมว่าผมเน้นฟาร์มดีกว่าหยุดเดี๋ยวนี้จะปีศาจมด มันไงเลือดสาดเลยโอ้ย มันทำอะไรกูวะ เอ้า หายไปแล้วปีศาจมดไปไหนอย่าบอกมึงมุดดินหนีไอ้เวรนี่มานี่เลย มึงเจอกูกด E กดอะไรไม่ได้เลยนะครับกดฟันได้อย่างเดียวอ่ะได้เงินมาแล้ว100สมน้ำหน้า What the heck is that Sea cucumber อ๋อ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมานี่มันตัวอะไรเนี่ยมันบอสหรือเปล่าอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ my god โอ้ย my god สู้ไม่ได้เลยหนีก่อนเลย Mantis Shrimp ปีศาจ Mantis Shrimp เหรอโอ้โหหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากฮึบ ตายตายตาย รอก่อนเถอะขอคอมกูไม่ lag เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาเจอกันแบบแฟร์ๆผมว่าคอมกู lag เว้ย ค่าไปได้63 บาทนะครับฟาร์มยากจริงๆสำหรับเกมนี้ ไม่อยากจะพูด แต่สิ่งที่มันตีง่ายๆนะครับก็จะเป็นพวกมดพวกอะไรอย่างนี้เอ้ยเพื่อนมาช่วยกันหน่อย โอเคขอบคุณมากเลย แล้วมึงเป็นคนฆ่าไม่ใช่กู กูเกลียดมึง ผมเกลียด AI ของเกมนี้นะครับ เพราะว่ามันแม่งมีการหนีด้วยเว้ย โอเค ได้รับ quest เสร็จเรียบร้อย แล้วถ้ากดตัว M นะครับ เราจะสามารถอัพ stat เราได้เว้ย อัพอะไรดี มีการ parry ผมจะอัปเกรด strength ของผมก่อน โอเค อัปเกรดแล้ว What's up guys นี่อะไรเนี่ย อี
Probably be focusing on the
อ๋อ มันเป็น quest เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว Devil Fruit เกิดอีกแล้ว ไม่ใช่ Devil Fruit ขอโทษ เรียกอะไรวะ Devil Heart หัวใจปีศาจร้าย นั่นปีศาจอะไรวะ ปีศาจ Imposter you kidding me ดูหน้าทางแบบโคตรเถื่อน อโมกุส นั่นเปล่าวะหัวใจปีศาจ ใช่ ผมว่าใช่คุณผู้ชม ฉันได้มาแล้วหัวใจปีศาจ โอ้ my god กินเลยได้ไหม มันกินยังไงอะ What the มันกินยังไงวะ ตัดกลับมานิดนึงคุณผู้ชม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ผมไปดูคลิปคนอื่นมาเหมือนกับเราจะต้องมีเงิน10,000ก่อน พอเรามีเงินหมื่นเราก็ต้องมีหัวใจของปีศาจใช่ไหม แต่คือตอนเนี้ยกูมีหัวใจของปีศาจแต่เงินหมื่นกูไม่มี กูมี1,000ถ้าเกิดเรามี10,000นะครับ เราสามารถเข้าไปคุยกับเจ้าหมอนี่ได้ เพื่อที่เรานั้นจะได้แปลงร่างเป็นไฮบริดใช่ แล้วมันได้เลยเหรอวะ ว้าวจริงเหรอ นี่นายอยากจะแปลงร่างเป็นไฮบริดจริงเหรอเยเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันขอเรียกใครบางคนก่อน โทรเรียกแป๊บนึงนะครับกำลังกระซิบกันอยู่ กระซิบกระซาบ นั่นไงกูบอกแล้ว มี10,000 เยนไหม Yes กูมี10,000 เยนพี่มึงไม่มี Oh my god ไปฟาร์มเลย กูโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ได้โปรด rejoin แล้วหัวใจกูจะหายไปไหม วู้ ไม่หายนะ ไม่หาย อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้ตายหรือเปล่า คือมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม เซิร์ฟเวอร์นะครับ มันจะชอบรีทุกๆกี่นาที ไม่รู้ไอ้ตรงมุมขวาตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเขารีเพื่ออะไรนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มึงพรากจากกูไปด้วยคือ quest มึงเอา quest กูหายไปด้วย quest ที่กูทำยังไม่เสร็จ ใช่ ในที่สุด guys เงินผมครบหมื่นแล้ว oh my god เล่นจนเวล 15 เล่นเป็นชั่วโมง ในที่สุดฉันนั้นจะได้มีระบบไฮบริดครับผมที่อยู่ในรถยนต์นะครับ กูจะได้เป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจได้สักที Oh my god รู้สึกตื่นเต้นจังเลย ผมเล่นนะครับ โดยที่ผมนั้นยังไม่ตายเลยเว้ย และนั่นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งสำหรับผมมากๆ ว่ากูประคองชีวิตกูอยู่ได้ยังไง คือผมกลัวตายอ่ะ คือแบบกลัวตายแล้วผมหัวใจกูหายอ่ะ ผมเลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการ PVP ทุกรูปแบบนะครับ Oh my god จัดไปเลย จุดจุดจุดเร็ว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 รีบโทรหาเร็ว โอ้โห step การรับสาย มีการกระซิบ 10,000 เยนจัดไป เรียบร้อย นี่อะไรเนี่ยด็อกเตอร์วิ่งมาเลยคุณผู้ชมเขาทำการผ่าตัดใหญ่แล้วเหรอ นายมั่นใจนะว่านายจะทำสิ่งนี้ แน่นอนคุณผู้ชมครับ ซึ่งเขาไม่รู้ครับผมว่าไอหัวใจปีศาจนั่นน่ะมันจะเป็นในรูปร่างแบบฟอร์มแบบยังไงนะ โอเคเขาจะทำการเริ่มผ่าตัดหัวใจโดยด่วนเลย นั่นหมายความว่ามันจะเป็นการสุ่มพลังใช่ไหมว่าผมนั้นจะได้รูปแบบไหน แล้วไงอ่ะ เฮ้ยพลังกูจงมา พลังจงมาแป๊บนึงมันต้องกดตัวทีเปล่าวะเพื่อเป็นการแปลงร่างแปลงร่างโอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยใบมีด man No Chainsaw Man What the hell man No Chainsaw Man มันตัวอะไรแต่มันเท่มากเลยนะนี่แค่โคตรเท่ว่ะจัดการกับ imposter ก่อน เป็นยังไงล่ะเจอท่า X Y Z กู แป๊บนึงมันมีท่าอะไรบ้างเนี่ยผมกดใช้ท่าอะไรต่อมีอะไรไม่ได้ใช้ได้แค่ตัว R นะครับ อาจจะต้องเลเวลสูงกว่านี้หรือเปล่า Z X C V คือผมกดปุ่มที่มันบอกมาตะกี้คือมันไม่ได้ผลเลยนะเว้ย เอาใหม่นะ ถ้า Z X C V กูอยากตายแม่งใช้ได้แค่ท่า R หรือว่าผมจะต้องแบบเลเวลเยอะกว่านี้ก่อนวะคุณผู้ชม ใช่หรือว่าตัวนี้มันมีแค่ท่านี้ท่าเดียวผมก็ไม่รู้ คุณผู้ชมคนไหนที่รู้นะครับอย่าลืมที่จะติดต่อผมมาในคอมเมนต์ผมอยากรู้จริงๆทำไมกูนั้นถึงมีแค่ท่าเดียว not epic หรือมันอาจจะต้องอัพหรือเปล่า อาจจะต้องอัพแหละ หยุดเดี๋ยวนี้ imposter ปึ้ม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 ตาย ตายโอ้นี่ไงอัพแบบรูปแบบปีศาจอยู่ตรงนี้แล้วกูเพิ่งใช้ skill point ตะกี้ไปเองว้าวว้าว guys เนี่ยมันกด E เพื่อเป็นการ unlock hybrid โอ้แต่มันใช้ 5 ส่วนอันนี้ unlock โอ้ ผมมองว่าตัวที่ผมได้มามันต้องกากแน่เลยว่ะ คลิปวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆไม่แน่อาจจะมี part ที่ 2 ถ้าผมนั้นจะหาหัวใจอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่แบบเนี้ย คือมันเท่นะแต่มันใช้ได้แค่ท่า R ท่าเดียวอะท่าลำกระบี่กระบองอะใช้ได้แค่นั้นจริงๆถือเป็นเกมที่ดีมากๆเลยแหละถ้าเกิดคอมกูไม่กระตุกนะครับคือ <laughs> ตอนนี้คอมกูเล่นทุกเกมกระตุกละ กระจอกชิบหายเอาละก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นเกมดีที่คุณคู่ควรสนุกมากจริงๆ